สวัสดีครับ ผมคิงก่อนบ่ายนะครับ ฝากถึงเจ้าภาพ ห้าสิบกว่างานที่โดนเทงานไปนะครับ ผมขออนุญาตนำเสนอตัวผมเองนะครับ หากท่านไม่รังเกียจนะครับ ผมยินดีที่จะไปสร้างเสียงหัวเราะให้กับท่านนะครับ ดีกรีของผมนะครับ เคยเป็นแชมป์เงาเสียงเสกโลโซนะครับรายการกิ๊กดูสงครามเพลง ขอบคุณทุกคนที่ยังรักผม ขอบคุณทุกคนที่ยังจำกันได้นะเพื่อนๆนะ ถึงแม้ผมจะร้องไม่เหมือนแต่ผมก็กล้าเล่นนะครับ ผมมีเพลงเป็นของตัวเองนะครับ ชื่อเพลงเคยเลวถึงแม้จะไม่ดังแต่ก็ตั้งใจทำนะครับ แล้วก็ผมทำได้หลายเสียงนะครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ ไม่เหมือนแต่กล้าครับ หรือว่าจะเป็นอะไรทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำให้พี่น้องประชาชนทุกคนใช่ไหมพอทำไปแล้วมันก็ได้ความสุข
ไอ้ใช่ฉันชอบดูไอ้เนี่ยมันกล้ามาก
ถ้าท่านเจ้าภาพสนใจนะครับ ผมจะไปเล่นให้พร้อมเสียงไกลให้กับท่านด้วยครับ ขอบคุณครับ